เงียบมากเลยค่ะพี่หนูดูวังเวงมากเลยนะคะ นักสาวค่ะยินดีด้วยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะกไก่ลอลิง 9999 จบการประมูลที่ 999,999 บาท 083 ป้ายฟ้าประมูลได้และณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมหมายสุดขาวขนส่งจังหวัดสงขลานะคะให้เกียรติขึ้นมามอบป้ายโฟ9พร้อมกับราชรถค่ะ ของที่ระลึกที่มีเพียงแค่10ท่านเท่านั้นนะคะ ที่ได้ไปเพราะว่าเรามอบให้กับเลขแรกของวันนี้คือ 8899 แล้วก็สิ้นสุดที่ 94 ตัวนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ไม่ทราบว่า ในหัวท่านนี้ทำมาหากินอะไรคะ รวยจริงๆค่ะพี่ รวยมากเลยปรบมือด้วยนะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำบุญไป 999,999 บาทพร้อมกับของที่ระลึกค่ะราชรถ ที่เป็นแก้วนำมาเป่านะคะ สวยงามตระการตามากเกยถึงที่แล้วค่ะท่านคะ ขึ้นมาปุ๊บบารมีเกิดทันทีหล่อมากค่ะท่าน ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากนะคะยังไงเดี๋ยวก็คงจะมีพี่ๆสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์ว่าท่านทำธุรกิจอะไร
สวัสดีครับ ผมยศตะลุยตามตะวันนะครับ วันนี้นะครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านสมหมายสุดขาวด้วยขนส่งจังหวัดสงขลาที่เกียรติมอบป้ายนี้
กล 9999 สงขลานะครับ ราคา
ตอนนี้เนี่ย
999,999 บาทครับ
เลขโฟผ่านไปนะคะ
ตะลุยตามตะวัน รายงานครับ
เราจะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่เลขตอง